ลุงลุงขอขอขออีกหน่อยครับอ่าพอถ่านเรามาปุ๊บชนปุ๊บระบบ อ่าระบบสายพาน ที่ท่านเห็น ไม่ได้ซื้อมาจากต่างประเทศไหนนะครับอันนี้ฝีมือลุงอาลีแท้ๆเลยนะครับ อันนี้เนี่ยฮะเนี่ยครับเห็นไหมฮะ
รันรันสักหน่อยได้ไหมลุง
ฮะ
มีขี้ มีถ่านอยู่ป่ะ
ไม่ มีมันตอนออกมันไม่นานไม่ไหว
นี่ครับ จากผง
เพราะออกแล้วไม่เป็นไรตอนก่อนจะออกนี่ต้องมาล้างหัวให้รูมันออกแล้วเดินเครื่อง
จากผงถ่าน
ปั่นทางนู้นให้เหนียวแล้วก็ออก
นะฮะถ่านป่นนะฮะ มาผ่านกระบวนการนู่นๆครับมันจะต้องเริ่มจากตรงนู้น
อ๋ออ๋ออ๋อต้องปั่นปั่นปั่นตรงนู้นให้เหนียวก่อน
ครับ
จากตรงนู้นนะครับ เอาผงถ่านเทข้างบนนู่นฮะตอนนี้เครื่องโฉกำลัง
อ๋อ อันนี้คือเติมน้ำปั่นให้มันเหนียว
อ่า ให้เหนียว
ส่วนผสมคือน้ำกับกับถ่านป่นเท่านั้นสองอัน
เท่านั้นไม่ต้องใส่แป้งมัน
ที่นี้ไม่ใช้แป้งมันนะครับ
นะ
นะฮะแล้วก็จะผ่านกระบวนการ ข้างในอัดเป็นแท่งนะฮะ อัดเป็นแท่งแล้วก็ก็ออกมาทางนี้ นี่ฮะนี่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 ฝีมือลุงทั้งนั้นนะครับดูซะก่อนนะครับ
พอออกมาวิ่งออกมามันจะ
เนี่ยออกมานี่แล้วก็จะมาตัดกับ
มาโดนสวิตช์
เบเกอร์มันจะมีสวิตช์อยู่นะฮะ
เนี่ยหากทางวิ่งมารูนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะมาโดนสวิตช์เนี่ย
นี่อ่า นี่ นี่เห็นไหมฮะ
อืม
อ่า
แล้วก็จะลงแล้วก็จะไปตามสายพาน
อ่า อ๋อจะจะขึ้นสายพานไปเลย
ไปสายพานเลย
ใช้ถุงไป
อ๋อนี่ฮะนี่ฮะ
ปั่น
โน่นเขาหยิบอยู่หัวโน่น
นี่นี่ คนหยิบจะไปนี่ครับจะไปตามสายพานอย่างนี้นะฮะออโต้นะฮะออโต้ลุงบอกว่า
ไปล่อง
ถ่านสองตัน
ล่องดัง
ทำงานสองคนพอ
คนเดียวทำได้อะ
อ่าคนเดียวทำได้ด้วยอ่าเนี่ยครับถ่านสองตัน
คนเดียวทำได้แต่เหนื่อยหน่อย
อ่าเหนื่อยหน่อยลุง
ทีนี้ถุงอย่างนั้นแล้วลุง ก็ขายปลีกกันอยู่เท่าไหร่ลุง
ผมขายอยู่นี่ร้อยหนึ่งโน่นอย่างโน้นร้อยยี่สิบ สิบโล
สิบโล ร้อยยี่สิบบาทเห็นไหมครับ ไม่ไม่ไม่ได้ทิ้งเลยนะฮะเนี่ย
นั่นน่ะ
ถ่านป่นๆนะฮะมาอัดก้อนแบบนี้ครับมาอัดเป็นก้อน
นี่นี่มาเนี่ย
นี่ฮะ แบบนี้นะครับ
อ๋อไม่แต่มันก็ต้องโดนเดินเครื่องตัวนี้ด้วยใช่ไหมครับลุง
นี่ฮะ
นะต้องเดินเครื่อง
เดินเครื่องให้มันปั่นนี่
นี่ฮะ
อ่าปั่นนี่แล้วก็ทำงานพร้อมหมดเลยอ่ะ
เอ่อนี่ฮะดูกระบวนการ ออโต้นะครับออโต้ ลุงอาลีคิดค้นทำเองออกแบบเองแล้วก็ใช้งานลุงครับอันนี้
ออกแบบเองหมดเลยเนี่ย
อายุเท่าไหร่แล้วครับอายุเขานี่ครับ
เครื่องตัวนี้เหรอ
ครับ
ยี่สิบกว่าปีละ
ยี่สิบกว่าปีแล้วนั่นแสดงว่าลุงคิดมาเนี่ยยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับ ครับลุงเริ่มเผาถ่านตั้งแต่บอกว่าตั้งแต่สมัยท่านเปรมเป็นนายก
คิดมาตั้งพศยี่แปดน่ะ
อ่ะพศยี่สิบแปด
ขึ้นมาดูขึ้นมาดูข้างบน
ครับ เนี่ยฮะ
เห็น
นี่นี่นี่จะมีแท้งน้ำนะฮะอันนี้แท้งน้ำ
นี่กระโดด
ไว้ผสมกับถ่านป่น เห็นไหมฮะ
เอาเก็บน้ำไว้
แท้งน้ำ
โอ้นะเครื่องเดือนนะนะเครื่องรถสิบล้อนะ
อ่า นี่
ดูดิเครื่อง
นี่ครับ นี่ครับดูนะฮะโอ้โหนี่นี่ นี่ลุงแกคิดทำหมดเลยนะฮะเนี่ย
ล้อโดยตรงทั้งคัน
เนี่ยฮะ
ตอนแรกกระบอกกระบะพร้อมนี้มันพังพังพัง
เนี่ย นี่เห็นไหมฮะ
หัวเหยตอนแรกมีหมด
เนี่ย
ทีนี้มัน
อ่านี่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 
เราทำงานมันลำบากไง
ไม่ต้องผสมแป้งมันนะครับ
จะแก้มันเกะกะลื้อ
น้ำ ไหลมา ไหลมาครับไหลมานะฮะตามท่อเอาน้ำไหลมาทำอะไร
เอาหัวไว้มันก็จะสวยมาก
มาผสม
มาผสมแล้วก็ปั่นจากเครื่องนู้น
อ่ามาผสมกับถ่านป่นนี่ฮะ
น้ำน้ำมีไหมล่ะเปิดได้ไหมไหลไหม
ไหลไหลไหล
นี่
ไหลไหมเปิดได้
นี่นี่นี่เปิดน้ำนี่ฮะนี่
อ่า
น้ำไหลเห็นไหมฮะ
เอาล้างมือยัง
อ่าอันนี้ก็จะเป็นถ่านป่นผสมน้ำ
เออ นี่นี่เปื้อนเสื้อนี่แล้ว
แล้วก็อ่านู่นฮะผ่าน
อ่า พอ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 
ผ่าน การผสมแล้วก็อัดเป็นแท่งลงไป
นี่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 
นะฮะอัดเป็นแท่งลงไป นี่ครับ
พอถอยแค่นี้ถอย
ลงมานี่ นะฮะ นี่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 ลงมานี่
ดูเสื้อเปื้อน เพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปัด
แล้วก็มาสู่เครื่องออโต้ของลุง
ในมือ
นะครับส่วนอันนี้เป็น เป็นเครื่องจักร
รถสิบล้อ
รถสิบล้อครับอันนี้อันนี้เป็นเครื่องรถสิบล้อทั้งคันลุงถอดมา
ทั้งคัน ทั้งทั้งเกียร์ทั้งอะไรหมดอะ
อ่าลุงเอาออกมาหมดเลยว่างั้นนี่ครับ ขอโทษนะครับอันนี้เป็นความคิดเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วนะครับ นี่ฮะ ลุงคิดทำมาตั้งแต่ยี่สิบกว่าปีที่แล้วนู่นฮะแล้วผลผลิต นะฮะ
เนี่ย
ผลผลิตเห็นไหมฮะ เออจากฐานปนปน กลับคืนสู่แท่งอีกครั้งหนึ่ง
ของของที่ทิ้ง
อ่า
เสร็จผม
ของทิ้งของทิ้งเป็นผงถ่านนะฮะนี่ฮะ โลละสิบสองบาทราคาปลีกเอ้ยราคาส่งนะ นี่ราคาส่ง
หนักด้วยนะหนักด้วย
เห็นไหมฮะ มีน้ำหนัก เอ่ออันนี้เนี่ยไปใช้ได้สารพัดเลยใช่ไหมลุง
ผมต้ม ไม่มีฟัน
ต้มได้ ไม่มีควันอ่า
ไม่มีกลิ่นเพราะเราไม่ใส่แป้งมัน
ครับไม่มีกลิ่นไม่มีควัน
ไม่ไม่ใส่แป้งมัน
ไปย่างปลาย่างอะไรคือได้
อืม ดีเลยครับ
แล้วเก็บ
สบายเลยใช่ไหมครับ
ไม่มีการเสีย
เอาไปย่างเอาไปกระบวนการย่างเนี่ยน่าสนใจมาก
อยู่ได้สองชั่วโมงครึ่งก้อนหนึ่ง
หนึ่งก้อนสองชั่วโมงครึ่งเดี๋ยวเราจะลองเอาไปพิสูจน์ นะครับเราจะเผาปลาด้วย
หนึ่งก้อนสองชั่วโมงครึ่ง
เราเราจะหาปลาก่อนแล้วเราก็จะลองเลย สองชั่วโมงครึ่งนี่ผมว่าเผาปลาได้น่าจะเป็นเป็น
ก็ร้านอาหาร
ฮะ
ร้านอาหารเขาตั้งไปไม่ต้องเปลี่ยนถ่านทีเดียวจบคนเลิก
อืม
แต่ร้านอาหารใช้อยู่
ครับครับ
แต่พระรามห้าเนี่ย
นี่ตลาดลุงส่งที่ไหนบ้างครับถ่านถ่านก่อน